สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณก้อนทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตาลีพิลงค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนไผ่สาลีพิทยาค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการตัดขวดด้วยเชือกค่ะ
ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะคะมีดังนี้ค่ะ 1. ไฟแช็ก 2. เชือก 3. สีผสมอาหาร 4. จาน 5. ขวดแก้ว 6. น้ำเปล่า และสุดท้ายนะคะ น้ำมันก๊าซค่ะ
มาเริ่มกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะนำสีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงไปในขวดน้ำเพื่อให้เห็นความชัดเจนของน้ำนะคะ แล้วก็ปิดฝา ทำให้มันเข้ากัน หน่อยละกัน พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะ นำน้ำมันก๊าซ นำน้ำมันก๊าซนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะสามารถ ตัดขวดได้หรือเปล่า
ค่ะ และเมื่อไฟดับแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเปล่านะคะ ราดลงไปบนปากขวดนะคะ ราดไปรอบๆปากขวดเลยนะคะ ตรงที่โดนไฟ
แล้วเราลองมาดูกันนะคะ ว่าเราจะสามารถ
ร้อนไหม ค่ะ
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ